สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมดร.มนูญชื่นชมผู้รับอนุญาตวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรีครับ วันนี้ผมจะมาประชาสัมพันธ์ food truck นะครับซึ่งเป็นรถ อาหารเคลื่อนที่ที่วิทยาลัยเรา ดัดแปลงแล้วก็จากทีมงานของแผนกช่างยนต์ของเรานะครับคนแรกอาจารย์ชรอซึ่ง เป็นหัวหน้าแผนกอาจารย์หนิงซึ่งเป็นอาจารย์ประจำแผนกช่างยนต์ของเราแล้วก็อีเวนต์ก็เป็นส่วนหนึ่งของนักศึกษาพม่าที่มาเรียนกับเราแล้วก็มีความเชี่ยวชาญตอนนี้ก็เป็นครูผู้ช่วย ที่แผนกด้วยแล้วก็น้องแบงค์นะครับซึ่งเป็นกำลังสำคัญ อยู่ปี2นะครับฝึกงานกับเราแล้วก็มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามาก นะครับ ผมจะแนะนำ รถ food truck ตัวแรกก่อนครับ food truck ตัวแรกนะครับเป็น food truck ที่เราเรียกว่า food truck Hy brid นะครับ เราสามารถที่จะทำชุดพ่วงนะครับอันนี้คือชุดพ่วงที่พ่วงกับ มอเตอร์ไซค์เก่าของเรานะครับแต่ตัวชุดพ่วงนี้ไม่ใช่เป็นรถพ่วงธรรมดา จะมีล้อไฟฟ้านะครับ ที่เราสามารถที่จะใช้เป็นไฟฟ้าได้ เราจะมีสวิตช์ในการตัดต่อนะครับสามารถที่จะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนว่าเราจะใช้เครื่องยนต์หรือไฟฟ้าได้ เพราะฉะนั้น food truck ตัวนี้เป็น food truck Hy brid นะครับในส่วนตรงกลางนี้นะครับเราจะใส่อาหารอะไรก็ได้นะครับจะเป็นอาหารเครื่องดื่มทุกประเภทเลยหรือบริษัทไหนที่ต้องการโปรโมทสินค้าของตัวเองก็สามารถที่จะให้ food truck ตัวนี้ไปขายตามชุมชนตามตลาดนัดได้แม้กระทั่งพระสงฆ์นะครับที่จะบิณฑบาตตอนเช้าสามารถที่จะนั่งข้างกลางนี้แล้วอาหารที่บิณฑบาตก็วางไว้ในส่วนกลางเพราะฉะนั้นมันอเนกประสงค์มากๆเลยหลังคาก็มีกัน ฝนนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้นะครับคือสิ่งที่ food truck ของเรา จะ อำนวยความสะดวกได้นะครับ food truck ตัวนี้เป็น food truck Hy brid นะครับล้อที่เห็นไหมครับล้อนี่เป็นส่วนของไฟฟ้านะครับพอเราใช้ไฟฟ้าหมดปั๊บเราก็สามารถใช้เครื่องยนต์ของมอเตอร์ไซค์เก่าตัวนี้ได้เพราะฉะนั้นราคาหลักหมื่นเท่านั้นเองเราด้านบนเนี่ยเราติดโซล่าด้วยนะครับติดโซล่าเพื่อชาร์จเข้าแบตเตอรี่เวลาไปกลางคืนเราสามารถที่จะปิดเปิดนะครับ จากไฟจากตัว LED นี้นะครับเพราะฉะนั้นใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืน นะครับเพราะฉะนั้น ชุดเหล่านี้นะครับราคาหลักหมื่นเท่านั้นเองนะครับ ไม่ใช่หลักแสน แต่อย่างไรก็ตามนะครับฝากไว้เลยครับ food truck ตัวนี้ถ้าชุมชนไหนต้องการเอาไปให้ คนในชุมชนไปสร้างอาชีพ ให้กับชุมชนได้อันนี้คือส่วนที่เราอยากนำเสนอใน food truck ตัวแรก เรามาดู food truck ตัวที่2นะครับ food truck ตัวที่2นี่เป็นไฟฟ้าล้วนนะครับ อันนี้เห็นไหมครับมีที่กันฝนด้วย ด้านบนเราติดโซล่าเป็นตัว charger ได้อีกเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเหมือนกับตัวแรกเลยนะครับตรงกลางนี่จะใช้ในการโปรโมทอะไรก็ได้นะครับไม่ว่าสินค้านั้นจะเป็นสินค้าอะไรก็ตามเครื่องดื่มอาหารนะครับแม้กระทั่งสินค้าที่เราใช้ในเรื่องของโปรโมชั่นของบริษัทต่างๆตัวนี้เราดีไซน์เองนะครับแล้วก็ประกอบเองนะครับทำดีไซน์ตัวนี้ ส่วนที่ดีของมันก็คือเราสามารถขับไปปั๊บพอถึงจุดปั๊บเราสามารถที่จะเปิดนะครับ ตัวนี้เป็นหลังคาได้นะครับเป็นหลังคาของ แล้วก็มีเคาน์เตอร์ที่ให้ลูกค้า พอเอาเก้าอี้นั่งเนี่ยเราก็สามารถที่จะเป็นเคาน์เตอร์อาหารได้เลย นะตรงกลางก็เป็น ส่วนที่จะทำอาหารเครื่องดื่มอะไรต่างๆแล้วที่สำคัญที่สุดอย่างที่ผมบอกนะครับ มีไฟตอนกลางคืนด้วยเพราะเรามีระบบ charger โดยโซล่าข้างบนชาร์จเข้าแบตเตอรี่เพราะฉะนั้น เราสามารถใช้ได้ทั้งกลางวันกลางคืนซึ่งจุดประสงค์คล้ายกันแต่ตัวนี้มีเคาน์เตอร์รองรับ นะครับ เพราะฉะนั้นจะเกิดประโยชน์มากสำหรับ ชุมชนนะครับหรือคนที่ต้องการสร้างอาชีพ เคลื่อนที่หรือบริษัทที่ต้องการโปรโมทสินค้าตัวเองหรือแม้กระทั่งบริษัทสมมติว่าผมจะต้องการโฆษณาเรื่องมาม่ายกตัวอย่างเลยนะครับ เราก็เป็น ก๋วยเตี๋ยวมาม่าทั้งหมดเลยนะครับแล้วไปบริการตามชุมชนและตลาดนัดต่างๆเพราะฉะนั้นเกิดประโยชน์มากมายอันนี้คือสิ่งที่ เราอยากจะฝากท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังนะครับว่าสนใจ food truck ก็ติดต่อมาที่วิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรีนะครับ 036 358 3114 วิทยาลัยเรายังมีโครงการช่วยเหลือเด็กยากไร้นะครับ ก็คือเด็กปวชเราเรียนไม่เสียสตังค์นะครับค่าเทอมไม่เสียค่าหอพักไม่เสียแต่ปวสก็เสียค่าเทอม เราก็สามารถกู้ทุนเรียนได้เรารับสมัครภาคเรียนที่2ด้วยนะครับจนถึงวันที่1พฤศจิกายนนะครับ โดยรับสมัครตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปโดยที่เราเปิดทั้งหมด7สาขานะครับมีช่างยนต์ช่างไฟฟ้าช่างอิเล็กทรอนิกส์การโรงแรมการขายการตลาดบัญชีแล้วก็คอมพิวเตอร์ธุรกิจสนใจก็ ติดต่อมาที่อาจารย์รัตนาฝ่ายแนะแนวของเรานะครับเรายินดีต้อนรับลูกหลานของท่านเราจะสร้างลูกหลานของท่านให้เก่งเหมือนช่าง ที่เยอรมันครับ ขอบพระคุณที่ติดตามรายการเราขอบคุณมากเลยครับ